อ่ะสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับกอบดาวเทียมนะครับในช่วงศึกษานะครับพระแท้และอัปเดตราคาพระเครื่องหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนะอันนี้ก็เป็นเทปแรกในการสอนนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นหมุนเงินหมุนทองนะครับจัดว่าเป็นเหรียญรุ่น2นะครับของหลวงปู่หมุนออกในปีพุทธศักราช 2542 นะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเพราะว่าเป็นเหรียญเอกลักษณ์หลวงปู่มีการตอกโค้ดนะครับและชัดเจนนะครับมีหลากหลายเนื้อให้เล่นนะครับวันนี้เราจะมาพูดเน้นที่เรื่องราคาและการดูแท้เก๋นะครับเราไปชมกันเลยนะฮะเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับจัดสร้างด้วยกันทั้งหมด3เนื้อนะครับก็คือมีเนื้อทองคำ19 เหรียญเนื้อเงิน500 เหรียญและเนื้อทองแดงนะครับรวมกันทั้งหมดทุกบล็อก 40,000 เหรียญเราจะมาพูดถึงเหรียญเนื้อทองคำก่อนเหรียญเนื้อทองคำเนี่ยไม่มีการแยกบล็อกนะครับมีการเล่นหากันตั้งแต่1,500,000 บาทถึง2,500,000 บาท
โดยอาจารย์จ่อยศิษย์เอกหลวงปู่หมุนเป็นผู้จารเหล็กและนำไปให้หลวงปู่หมุนลงพินทุแดงหรือเจิมหมึกแดงทุกเหรียญ
ลองลงมาเป็นเนื้อเงินจะมีแค่บล็อกเดียว
โดยจะมีจานทุกเหรียญนะครับจะจานคำว่ามะอะอุโดยอาจารย์จ่อยเนี่ยศิษย์เอกหลวงปู่หมุนจะเป็นคนจานทุกเหรียญ500 เหรียญครับ
นะจะมีแค่บล็อกเดียวก็คือใช้บล็อกเดียวกับ19เม็ด9เม็ดจะมีแค่หนาครับและจะต่อโค้ดตรงสังกตินะครับบริเวณสังกติตรงนี้นะครับ นะเนื้อเงินนะครับก็จะมีการเล่นหากันตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาทนะครับตามสภาพไป วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญทองแดงแล้วกันนะครับเหรียญทองแดงที่ผมจะบรรยายให้ฟังก็จะมีเหรียญ19 เม็ดนะครับ19 เม็ดจะมีแค่หนาเท่านั้นจำไว้นะครับ19 เม็ดหนาจะไม่มี19 เม็ดบาง19 เม็ดก็คือประคำ19 เม็ดนะครับและเหรียญประคำ18 เม็ดเนี่ยก็จะมี18 เม็ดหนาและ18 เม็ดบางวิธีการแยกแยะนะครับในเหรียญของ19 เม็ดกับ18 เม็ดก่อนเพราะว่า18 เม็ดหนาและ19 เม็ดเนี่ยมีความหนานะครับเหมือนกันก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชม19 เม็ดนะครับผมมี2เหรียญวันนี้เลี่ยมทองทั้งคู่เลยนะครับขออภัยนะไม่มีเหรียญเปลือยให้เหรียญ19 เม็ดเนี่ยมีความเหมือนกับเหรียญ18 หนามากนะครับเนื่องจากมีการแก้บล็อกมาแค่นั้นเองนะครับนะอันนั้นผมจะไม่พูดถึงแล้วกันวันนี้ผมจะเน้นให้เป็นสั้นๆแท้เกและราคาอ่ะเหรียญ19 เม็ดนะครับอ่ะลองดูนะครับถ้าเรามัวแต่ไม่นับเม็ดประคำเนี่ยจะค่อนข้างยากต่อการดูเราดูประคำเม็ดที่2นะครับนับจากข้างบนนะครับ19 เม็ดเนี่ยจะเต็มจะเป็นกลมนะครับและประคำทุกเม็ดเนี่ยจะเรียงติดกันนะครับเม็ดที่2เนี่ยจะกลมนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ18 หนาเนี่ยนะครับเม็ดที่2เนี่ยจะเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับและประคำเนี่ยจะไม่ติดเรียงเม็ดกันเหมือน19นะครับบล็อก19 เม็ด เห็นไหมครับจะเป็นเสี้ยวนะครับเราดูเหรียญ18 หนาอีก1เหรียญครับอันนี้เหรียญ18 หนานะครับ เห็นไหมครับเม็ดประคำเม็ดที่2จะเป็นเสี้ยวพระจันทร์นะครับและประคำเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนจะเม็ดเล็กกว่านะครับดูประคำ19 เม็ดอีกเม็ดนะฮะ19 เม็ดนะครับ เห็นไหมประคำจะเต็มนะครับเต็มและเม็ดกลมใหญ่นะครับเรียงกันมา อ่ะแค่นี้ก็แยกแยะกันได้นะครับกับ19เม็ด19เม็ดและ18เม็ดหนาอ่ะเรามาดูต่อนะครับของเรื่อง18เม็ด18เม็ดบางนั้นทำไมเขาเรียกว่าบางเพราะเหรียญปั๊มมาค่อนข้างบางนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรเยอะเลยเรียกว่าเหรียญบางนะครับ19เม็ด18เม็ดหนาเนี่ยจะใช้ตัวตัดเดียวกันนะครับ19เม็ดและ18หนาเนี่ยจะใช้ตัวตัดเดียวกันส่วน18บางนะครับใช้ตัวตัดคนละตัวและวิธีการรมทุกอย่างคนละแบบ19เม็ดและ18หนาตัวตัดเหมือนกันนะครับใช้วิธีการดูคล้ายๆกันนะครับนะคล้ายๆนะแต่ไม่เหมือนหมดนะครับ18บางเนี่ยนะครับจะค่อนข้างดูง่ายนะครับดูง่าย18บางก็จะแบ่งออกเป็น2บล็อกนะครับคือ18เม็ดบางไหลผดและไหลไม่ผดนะครับอ่ะเรามาดูเหรียญไหลไม่ผดก่อนเพราะไหลไม่ผดจะนิยมกว่านะครับไหลไม่ผดก็ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญนี้อ่ะเหรียญนี้แล้วกันไหลไม่ผดนะครับเนี่ย ไหลไม่ผดนะครับในความหมายเนี่ยคือไหลเนี่ยต้องสะอาดไปเลยนะฮะคุณดูนะ ไหลเนี่ยห้ามมีผดเลยนะครับนะจำไว้นะมีผดนิดๆหน่อยๆก็ถือว่ามีผดนะครับไหลจนกระทั่งตรงนี้นะครับนะตรงนี้เนี่ย นะครับต้องไม่มีผดเกลี้ยงสะอาดแบบนี้นะครับส่วนมีผดก็เป็นแบบไหนนั้นก็ประมาณนี้ฮะเรามีผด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  อย่างนี้เขาเรียกว่า18บางไหลผด18บางก็แยกเป็น2บล็อกนะครับนะ18บางเนี่ยไหลไม่ผดเนี่ยมีการเล่นหากันตั้งแต่นะครับ 7,000 ถึง 10,000 บาทนะครับไม่ผดนะส่วนผดเนี่ยมีการเล่นหากันตั้งแต่ 6,000 ถึง 9,000 บาทซึ่งมีราคาแตกต่างกันแค่ช่วงตัวเดียวนิดเดียวแค่นั้นเอง 1,000 บาทแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเคส่วน18หนาเนี่ยมีการเล่นหากันตั้งแต่ 11,000 บาทถึง 17,000 บาท19เม็ดมีการเล่นหากันตั้งแต่ 15,000 บาทถึง 25,000 บาทวันนี้ผมอัปเดตราคาไว้นะก็ดูวันที่ที่ลงด้วยนะครับนะวันนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่ประมาณ20แล้วกันนะครับปี2564นะครับนะณเวลานี้อัปเดตราคาให้ต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องเหรียญแท้เก๊กัน นะครับ19เม็ดเนี่ยวิธีการดูแท้เก๊เนี่ยนะครับคุณดูหน้าก่อนเลยหันมาปุ๊บดูประคำที่ผมบอกนะครับ นะส่วนเรื่องตัวโค้ดนั้นผมจะไม่พูดถึงนะเพราะตัวโค้ดมี3ตัวนะครับแต่ว่าไม่ได้แยกแยะอะไรกันดังนั้นแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ใจอะไรมากนะครับนะเราจะสอนเน้นที่ผมบอกคือเรื่องราคาและเรื่องดูแท้เก๊นะครับ19เม็ดเนี่ยคุณส่องลงมาเนี่ยนะครับ ดูหน้าตาก่อนเลยนะครับดูเส้นผมนะครับดูเส้นผมเนี่ยนะครับ จะมีความคมนะครับเส้นผมเนี่ยเราส่องอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมองไม่เห็นความคมนะแล้วเราใช้วิธีการส่องแบบนี้ได้ฮะก็คือหันหัวขึ้น นะครับแล้วก็ส่องลงไปที่เส้นผมเนี่ยจะมีความคมมากนะครับนะ นี่เส้นผมข้างๆนะเส้นผมข้างๆนะครับนะแล้วมาดูตรงนี้ฮะไม่กี่จุดนะครับคุณสามารถแยกแท้เก๊ได้เลยดูคลิปนี้นะครับอ่ะดูโบด้านขวาในลักษณะนี้นะแต่คุณต้องส่องในลักษณะนี้นะครับส่องในลักษณะนี้อ่ะคุณดูปลายโบนะครับซึ่งจะเกิดมีเฉพาะในเหรียญ19เม็ดเท่านั้นนะ ดูปลายโบนะครับเห็นไหมดูปลายโบตรงนี้นะจะเป็นลักษณะ นะครับเสี้ยนๆนะครับเป็นผิวลักษณะขรุขระนะครับเหมือนเปลือกส้มนะครับ นะเดี๋ยวผมพยายามส่องให้ถนัดนะครับเห็นไหมจะเป็นอ่ะนะครับเห็นไหมจะเป็นกวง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 นะครับเส้นเหมือนรอยย่นนะครับอ่ะเหมือนรอยย่นของปลายโบเห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับรอบๆนี้หมดเลยนะครับเห็นไหมหมดเลยเฉพาะบล็อก19 เม็ดนะครับอ่ะเหรียญ19 เม็ด1เหรียญนะครับอ่ะมาดูเหรียญตรงนี้ฮะ เหรียญนี้นะครับอ่ะคุณดูครับเห็นไหมจะเป็นรอยย่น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 นะครับนะเป็นรอยย่นเป็นเสี้ยนวิ่งนะครับรอยย่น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 ของนี่นะครับอย่างนี้แท้เลยนะครับ อย่างนี้แท้เลยนะครับโบตรงโบแตกไม่ต้องไปแยกนะครับนะไม่ต้องไปแยกนะครับแยกเนี่ยฮะและหันมาหูเหรียญครับ หูเหรียญด้านหลังนะครับคุณดูนะจะมีเสี้ยนวิ่งนะครับวิ่งขนานกันทั้งแถบเลยนะฮะเสี้ยนเนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งในบล็อกนะครับ วิ่งแล้วหูเจาะเนี่ยนะครับจัดเล็กนะครับไม่ใหญ่มากและมีรอยปิ้นธรรมชาติแบบนี้เลยหูเจาะเนี่ยนะครับถ้าเพี้ยนจากนี้คือเก๊เลยนะครับจำไว้นะต้องมีรอยปิ้นทุกเหรียญนะครับและจะมีเส้นนะครับเห็นไหมเส้นวิ่งขนานกันนะครับทั้งหมดนี่อ่ะ นะครับในบล็อก19 เมตรนะแล้วตัวหนังสือเนี่ยนะครับดูนะ จะเป็นตัวหนังสือลักษณะซ้อนกันนะครับนะเหมือนหอยหีบเขียน2ครั้งนะครับมอไม้เห็นไหมนะครับเลข9เห็นไหมครับ เขียนซ้อนกัน2ครั้งนะครับเนี่ย เกือบทุกตัวนะครับ นะครับจำหูเหรียญด้านหลังให้แม่นนะครับแบบนี้แท้เลย เหรียญรุ่นนี้นะครับนะ19 เม็ดและ18 หนาเนี่ยนะครับใช้วิธีการรมแบบรมน้ำตาลแดงนะครับรมน้ำตาลแดงส่วน18 บางจะใช้วิธีการรมแบบนะครับดำมันปูนะครับอ่ะต่อไปเรามาดูเหรียญ18 หนากันแบบนี้นะครับที่ผมบอกจ่ายตังค์ได้เลย18 หนากับ19 เม็ดไม่ต่างกันมากครับนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอก18 หนาเนี่ยนะครับเรื่องการแยกแยะผมบอกไปแล้วนะครับดูไงแต่เรื่องโบเนี่ยนะครับเห็นไหมจะไม่มีนะครับจะไม่มีเหมือน19 เม็ดเห็นไหมสมัยก่อนเนี่ย หรือว่าจะแยกอีกทีหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับก็คือโบเล็กโบใหญ่เห็นไหมครับ19 เม็ดเนี่ยจะใหญ่นะครับคุณดูนะเขาเรียกว่าโบเนี่ยโบตรงนี้นะจะติดขอบลงมานะครับโบเนี่ยจะติดขอบลงมานะครับ ส่วน18หนาเนี่ยโบจะเล็กนะครับ นะโบจะเล็กจะไม่ติดขอบนะเขาเรียกโบเล็กกับโบใหญ่เห็นไหม เล็กกับใหญ่นะครับ นะครับแต่ว่าจริงๆถ้าดูตรงนั้นไม่ถนัดเดี๋ยวสับสนนะครับก็ดูตามที่ผมบอกนะครับนะเม็ดประคำที่ผมบอกอย่างนี้ดูได้เลยนะครับมาดูเหรียญ18 หนาวิธีการดูเหรียญแท้เก๊18 หนานะครับก็หยิบขึ้นมานะครับเหมือนเดิมครับส่องไปที่เส้นผมก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับเส้นผมจะต้องคม นะครับ แต่รอยย่นของหน้าเนี่ยไม่เหมือนกับ19 เม็ดนะข้างหน้าเนี่ยบล็อกคนละบล็อกนะครับนะ เห็นไหมจะมีความคมนะครับ เส้นผมนะครับดูเหรียญนี้ฮะเห็นไหมครับเหรียญนี้ใช้มาหน่อยยังนะยังมีความคมนะครับ มีความคมนะครับเส้นผมหมดเลย นะครับและพลิกหลังมาครับง่ายๆไม่กี่จุดนะครับดูได้เลยนะครับ อ่ะ นะครับเห็นไหมจะมีเหมือนกันฮะนะครับแต่เสี้ยนจะน้อยกว่านะครับจะมีเสี้ยนตะแคงเนี่ยวิ่งนะครับ วิ่งเป็นแนวระนาบกันเลยนะครับนะคล้ายๆรอยตะไบเลยอะนะครับแล้วหูเจาะจะเล็กนะครับปิ้นแบบนี้เท่านั้นนะครับนะปิ้นบางๆแบบนี้นะครับเหมือน19 เม็ดครับนะคล้ายๆ19 เม็ดนะครับนะคล้ายๆแต่ไม่เหมือนหมดนะนี่นะครับหูเจาะนะครับถ้าแบบนี้นะครับแท้เลยนะครับถ้าแบบนี้แท้เลย นะครับ18 หนาเนี่ยนะครับ เหรียญทุกเหรียญเนี่ยนะครับจะมีขีดตรงโบนะครับนะนี่นะครับเกิดจากการแก้บล็อกมานะ อย่างนี้ นะครับและตรงหางนอนหนูด้านบนนะครับหางนอนหนูตรงนี้ จะมีเส้นนะครับเห็นไหมจะมีเส้นนะครับเส้นขนแมวนะครับคมๆ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะโอเคไปดูตรงนี้ต่อครับเหรียญ18หนาเหรียญนี้เนี่ยนะครับขนาดใช้มาก็ยังเห็นนะครับดูนะ เห็นไหมฮะ นี่หลังนอนหนูครับจะมีเส้นขีดออกมาเล็กๆนะครับนะ18หนานะครับ หูเหรียญสำคัญมากนะครับเห็นไหมหูเหรียญที่ผมบอกนะครับแบบนี้แท้เลย แบบนี้มาดูตัวตัดครับนะ18หนาและ19เมตรนะใช้ตัวตัดเดียวกันนะครับ จะหักปลายนะครับนะ19เมตรเนี่ยจะหักปลายไม่ถึงครึ่งนะครับ นะ จะหักปลายไม่ถึงครึ่งนะครับนะ จะหักปลายไม่ถึงครึ่งนะครับ หักปลายไม่ถึงครึ่งนะครับเห็นไหม ลักษณะความเว้าเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ความเว้าเห็นไหมฮะ โอเคนะครับเหมือนกันนะครับทุกเหรียญ19 เม็ดและ18หนาสามารถใช้ตัวตัดดูตัวตัดตัวเดียวกันได้ นะครับมาพูดถึงเหรียญ18บางนะครับที่คนค่อนข้างจะได้ รับมากที่สุดนะครับได้ซื้อได้เช่ามากที่สุดนะครับ18บางนะครับนี่ ที่ผมบอกมีไหลผดกับไหลไม่ผดจับมาถึงอย่างแรกเนี่ยต้องดูธรรมชาติผิวเลยจำไว้เป็นเหรียญรมดำมันปู นะครับเป็นเหรียญรมดำมันปู นะครับเหรียญนี้ดูไม่ยากครับดูค่อนข้างง่ายที่สุดเลยนะครับไม่ต้องไปจำโค้ดนะครับว่าโค้ดเหรียญนี้เก๊เพราะโค้ดมีถึง3 ถึง 4ตัวเลยเอาไว้ว่า3ตัวนะครับหลักๆเลย นะครับ ดูก่อนนะครับแบบนี้วิธีการดูคือเหรียญเนี่ยจะต้องเป็นรมดำมันปูเลยนะครับแตกต่างจากเหรียญ18หนาและ19เม็ดนะครับแบบนั้นจะเป็นเหรียญรมน้ำตาลแดงที่ผมบอก นะครับแบบนี้ดำมันปูนะครับเวลาเราส่องเนี่ยนะครับ หูเหรียญสำคัญที่สุดแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับหูเหรียญเนี่ยจะมีการเจาะ2แบบนะครับ ก็คือเจาะนะครับจากด้านหลังไปด้านหน้าและเจาะด้านหน้ามาด้านหลังผมให้ดูเหรียญนี้ก่อนเหรียญนี้จะได้รับความนิยมที่สุดนะครับดูง่ายสุดเพราะอะไรวะ เพราะถ้าเจาะด้านหน้าธรรมชาติเจาะด้านหน้ามาด้านหลังนะครับ หูเหรียญสองฝั่งนี้จะมีรอยแตกนะครับเห็นไหมหูเหรียญสองฝั่งนี้จะมีรอยแตกนะครับและจะมีรอยปิ้นนะครับและจะมีรอยปิ้นแบบนี้นะครับและจะมีรอยแตกนะครับแบบนี้แท้เลยถ้าเจอแตกสองข้างแบบนี้แท้เลยนะครับ18บาง นะครับเจาะอีกแบบหนึ่งคือแบบนี้ครับ เจาะอีกแบบหนึ่งคือเจาะวิธีการเจาะจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับนะเจาะด้านหลังไปด้านหน้าตัวเหรียญด้านหลังเนี่ยจะเป็นแอ่งนะครับจะเป็นแอ่งเหมือนกันเลยแค่สลับทางกัน พอจะเป็นแอ่งเนี่ยเราพลิกมาด้านหน้าปุ๊บรอยจิกก็จะกลายเป็นมาอยู่ด้านหน้าคุณเห็นไหม นะครับรอยจิกก็จะกลายเป็นมาอยู่ด้านหน้าสองฝั่งเห็นไหมเป็นจิกสองฝั่งกันและรอยปิ้นในหูเหรียญก็จะเกิดขึ้น จากด้านหลังที่เจาะมาด้านหน้า นะครับแค่สลับกันเพราะบางคนเนี่ยตีเหรียญแบบนี้เก๊นะครับซึ่งเก๊ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแค่เจาะผิดทางคนตีเก๊อย่างนี้เป็นไปไม่ได้แน่นอนเหรียญนี้แท้ดูง่ายครับอ่ะ แล้วมาดูเหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่งครับนี่ก็เหมือนกันเป็นการเจาะจากเห็นไหมจะมีความแอ่นนะครับจะมีความเป็นแอ่นและเป็นแอ่งลงไปเห็นไหม เห็นไหมครับและรอยปิ้นเนี่ยนะครับรอยแตกก็จะเกิดขึ้นด้านหน้านะครับ หูปิ้นก็จะเป็นมาโผล่ด้านหน้าเห็นไหมรอยปิ้นก็โผล่ด้านหน้าแตกสองข้างก็จะโผล่ด้านหน้า ส่วนเหรียญแบบนี้ที่ผมบอกนะครับ นะครับด้านหน้าก็จะเป็นแอ่งคุณสังเกตไหมด้านหน้าก็จะเป็นแอ่งนะครับเพราะเจาะจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นแอ่งไม่มีรอยแตกพอเป็นแอ่งจากด้านหน้าปุ๊บด้านหลังพลิกมาทันที นะครับ นี่เป็นรอยปิ้นแล้วมีรอยแตกสองข้างนะครับอ่ะ ไม่ยากครับ แค่นี้นะครับนี่แตกแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นะ18 บางไม่ยากครับ อ่ะแล้วเรามาดูถึงเรื่องขอบตัดนะครับนะฮะขอบตัดเหรียญ18 บางนะครับอันนี้ตามที่ผมบอกไปจริงๆก็สามารถดูได้แล้วนะครับแต่จริงๆจะให้ชัวร์ก็ดูหลายๆจุดนะครับพระเนี่ยเราต้องดูหลายๆจุดนะครับนะแท้ไม่มีคำว่าแท้จุดเดียวนะครับพระต้องดูหลายๆองค์ประกอบนะครับสำหรับผมไม่มีจุดตายพระเนี่ยต้องดูทุกจุดนะครับนะ โอเคนะครับเรามาดูขอบตัดนะครับทุกเหรียญเลยเหรียญเนี่ยขอบตัดเนี่ยนะฮะจะหักเห็นไหมจะหักครึ่งนะครับและสำคัญคือนะครับนี่เรามองจากด้านขวาเหรียญนะถ้าเรามองเงี้ยนะครับหันขวามาอย่างนี้นะครับเราดูแท้ได้เลยนะครับก็คือ ขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นจำไว้นะจะเป็นเหมือนผิวมะระนะครับ ขอบเหรียญนี่จะเป็นมะระมะระหมดเลยนะฮะหักครึ่งแล้วจะเป็นมะระมะระนะครับ ตามเหรียญเนี่ยจะเป็นมะระนะครับเห็นไหม จะเป็นแบบเหมือนผิวมะระมะระนะครับถ้าหักมาแล้วหักครึ่งแบบนี้แล้วเป็นมะระมะระแบบนี้นะครับแท้เลยแท้ 100% นะครับนะนี่ขอบตัดอีกตัวหนึ่งดูแค่นี้พอฮะดูตามที่ผมบอกครับ หูเหรียญสำคัญนะครับหน้าผมแล้วก็ขอบนะครับปุ่มหมุนแบบนี้นะครับจ่ายตังค์ได้เลยนะครับอ่ะยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนะฮะคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้งช่องทาง Facebook นะครับ YouTube นะฮะหรือใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนอยากให้ผมเช่าก็ยินดีนะครับนะรับเช่าหาปรึกษาทุกแบบนะครับนะกับพระเครื่องหลวงปู่หมุน ยังไงวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กำลังใจนะครับให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้พบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ